อละฮะสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่นีอยู่กับผมบักมูอีกแลนนกก้วนะครับเกม Assassin's Creed สามไปไปสานต่อเรื่องกันโอเวนโดสิวันนี้เราต้องไปทำอะไรกันเซฟอนว่ามีอะไรซมแอดัมส์เซฟานไปไหนใครสนกูนถูกป้นโอ้โหหัวร้อนหัวร้อน ไปไหนวะไปเอาของคืนอะไรวะหัวร enfin ้อนอะไรนี <kijken> ่โอ้ดูโอคหัวร้อน อันนี้ฟังไปเรื่องทรัพย์สินของกูก็ต้องได้คืนอะไรพราะไมเนี่ยเราต้องเดินไปไหนเนี่ยไปไหนครับทางนี้ยังไงสิ มีม็อบเกิดขึ้นนี่คือเมืองของเราทำให้มันเห็นใครเป็นเจ้าของดนเวลาสู้แล้วเว้ยเออจุดกวฟังกูสิ ฟังมานานแล้วกูจะแก้แค้นเพ like ื่อนมันก็ต้องแก้แค้นด้วยคิดว่าน่าจะตรงนี้แหละอฮึอะไรศพลอยได้เคลียร์ทางให้เลยนะเนี่ย ดาว่าเดี๋ยวมันต้องมาด่าตรงนี้แน่ๆเอาไงซะบ่นบนบ่นเดี๋ยวจัดการในสองตัวนี้ก่อน นี่ไม่ใช่ทางที่ถูกต้องเลยหัวร้อนหัวร้อนแล้วยังไงต่อจะเดินไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ยจะเดินไปทั่วเมืองไม่ได้นะดูมันไม่สนใจเลยอะไรวะ โยเดินไปถึงไหนเนี่ยจัดการให้ละยังไงต่อเออโอเคทำลายไอ้โง่บอกให้จะให้ไปบอกจอนสันเหรอไลซาละตับผิดชอบแล้วมึงจะรู้ เราทำไง e a t e a w n d o w สร้างโกก Hold, าอกาส Hold to win recruit ability ใส่ contract assassinate l o o onto t a r e t a Q to send you alive โ okay. อเคจัดการเลย เป็นใครวะไม่จามแม่งเลยทำไมวะมึงไม่มีสิทธิ์มาปนของกูมึงว่ามึงจะเป็นใครกูทำงานให้วิลเลียมจอห์นสันเว้ยจอห์นสันทำให้มันพ้นทุกข์ซะได้โปรด เออเรียบร้อยฮะคนน่าจะฟังนายแล้วนายเสียอะไรไปคนฟังพ่อพูดความจริงเท่านั้นนายทได้ดีนายทำได้ดี ไปไปเติมกันเดี๋ยวกูเลี้ยงเองทราบซึ้งมากตอนนี้ต้องไปหาแซมอดัมแซมอดัมอยู่ไหนแอนกรีเชฟชื่อภารกิจกันชอบเลยอ่ะโอเคแล้วเจอกันพาร์ทต่อไปครับสวัสดีครับมาสั้นๆแค่นี้แหละเฮ้ the legal